กินยาคุมไปนานๆทำให้มีลูกยาก
ครับ
แต่จริงๆเราไม่ใช่ หยุดกินเมื่อไหร่ ความสามารถในการสืบพันธุ์การเจริญพันธุ์ การตกไข่ก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม
ค่ะ
เพียงแต่บางครั้ง
เคลียร์คำถามทางโทรศัพท์กันจบไปแล้วนะคะ ทีนี้มาต่อกันอีกหนึ่งคำถามค่ะส่งมาทาง Facebook ของชูรักชูรสของเรานะคะถามเข้ามาว่าหนูมีข้อสงสัยค่ะอยากทราบว่าเรื่องของการกินยาคุมกำเนิดเนี่ยติดต่อกันนานประมาณ4ปีจะส่งผลให้มีบุตรยากหรือเปล่า
เป็นคำถามที่น้องๆหลายคนชอบจะมีความเข้าใจผิด ว่าเอ๊ะกินยาคุมไปนานๆทำให้มีลูกยาก
ค่ะ
ครับ
แต่จริงๆเราไม่ใช่ ถามว่าทำไมเราลองสังเกตดูเวลากินยาคุมเนี่ยต้องกินทุกวัน
ใช่ค่ะ
วันละเม็ดวันละเม็ดวันละเม็ด
ค่ะ
เวลาที่เขาต้องกินทุกวันก็แสดงว่าฮอร์โมนมันอยู่ได้แค่1
1 วัน
24 ชั่วโมง
วัน
24 ชั่วโมงหลังจากกิน
ใช่ถ้าเกิดยาตัวไหนอยู่ได้นานเนี่ยเหมือนพวกยาฉีดฉีดไปทีนึงก็อยู่ได้ 3 เดือนอย่างนี้เป็นต้น
3 เดือน
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยาคุมกำเนิดหยุดกินเมื่อไหร่ ความสามารถในการสืบพันธุ์การเจริญพันธุ์ การตกไข่ก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม
ค่ะ
เพียงแต่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะ แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมันเหมือนกับว่าประจำเดือนมันมาลดลง หรือบางคนบอกว่าทานยาคุมไปนานๆแล้วมีลูกยากขึ้น เพราะว่าบางทีเราทานยาคุมกำเนิดไปนานๆเนี่ยผนังมดลูกก็มักจะบางลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอหลังหยุดไปปุ๊บถึงไข่จะตกเหมือนเดิมเนี่ยแต่ไอ้การหนาตัวของมดลูกก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อย บางคนก็ 3 เดือน 4 เดือน แต่ว่าความสามารถในการเจริญพันธุ์การตกไข่เนี่ย
อ๋อ
เหมือนเดิมใช่ค่ะ
ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นมีลูกได้แต่ว่าวางแผนนิดนึงสมมุติถ้าอ่ยากมีลูกในอนาคตเราควรจะวางแผนเริ่มหยุดการกินยาคุมกำเนิดเนี่ยค่ะนานสักเท่าไหร่ก่อนที่จะมี
ใช จริงๆ ตามหลักการเนี่ยหยุดปุ๊บเดือนถัดไปตกไข่ปั๊บก็สามารถมีบุตรได้แล้วค่ะ แต่อย่างที่บอกว่าในเรื่องความหนาตัวของมดลูกเนี่ยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
รักคืออะไร รักคืออะไร